สวัสดีค่ะ วันนี้นะก็จะพาทำส้มตำไทยหัวผัก Swede คลุกปูม้านะคะ ในสไตล์คนไทยในต่างแดนประเทศอังกฤษนะคะ ก็วัตถุดิบมีอะไรบ้างก็จะมีเนี่ยนะคะ นัดใช้พริกแห้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้ใช้พริกสดเลยนะคะ ใช้พริกแห้งแดงค่ะตำกับกระเทียมแล้วก็ใช้พริกพริกผงด้วยค่ะพริกผงผสมพริกแห้งตำกระเทียมนะคะ ใส่กับกระเทียม เสร็จแล้วก็จะมี ถั่วลิสงตำหยาบค่ะ อันนี้เป็นหัวผักนะคะ หัวผัก Swede นะคะ หัวผัก Swede ใช้แทนมะละกอได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ทั้งกรอบทั้งหวานอร่อยนะคะตำอร่อยแทนมะละกอได้เป็นอย่างดีค่ะ แก้ขัดได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้ก็เป็นปูม้าสดค่ะ ปูม้าสดนะใช้แค่สอง สองถึงสามชิ้นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ผงชูรส น้ำปลาร้าพี่ไม้นะคะ แซ่บไหมน้ำปลา แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงละเอียดนะคะ น้ำตาลทรายแดงละเอียดที่นัทเคยใช้ประจำค่ะ อ้อนัดลืมบอกไปนะคะ ทุกคนมีมะขามเปียกเหมือนเดิมค่ะ มะขามเปียกนะคะ อ่าแล้วก็มีมะนาวสดด้วยนะคะ ลืมบอกไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ทำไมถึงทำแบบคลุกใช่ไหมคะ ก็เพราะว่า สูตรคลุกนี้ก็คือเป็นสูตรเกรงใจเพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนบ้านย้ายเข้ามาอยู่ใหม่นะคะ ก็เลยเป็นสูตรเกรงใจเพื่อนบ้าน ก็เลยใช้วิธีคลุกค่ะ อันนี้เป็นผงชูรสนะคะ ตามใจชอบค่ะ นัวมากนัวน้อยนะคะ น้ำปลาร้าแซ่บไหมลงไปนะคะ นัวมากนัวน้อยแล้วแต่เรานะคะ หมดขวดพอดีจ้า อันนี้เป็น น้ำมะขามเปียกหมดเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นก้นขวดนะคะ เดี๋ยวนัทจะ ใช้ ซอสอย่างอื่นลงไปนะคะ เพื่อล้างก้นเขายัง มีอยู่นะคะ นัทใส่เยอะกว่านี้นะคะ น้ำมะขามเปียก อันนี้เป็นน้ำปลาค่ะ สูตรนี้น่าจะใส่น้ำปลาด้วยนะคะ เพราะว่าทำเป็นแบบส้มตำค่ะ ส้มตำไทย ใส่น้ำปลาไปด้วย แล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะไปก่อนนะคะ ตามด้วยถั่วลิสงค่ะ ถั่วลิสงตำหยาบนะคะ แล้วมะนาวค่ะ มะนาวสดลงไปนะคะ อืม หลุดมือ แล้วก็คลุกเครื่องก่อนนะคะ คลุกเครื่องให้เขาเข้ากันก่อน ถ้าเพื่อนๆมีกะปิก็ใส่กะปิด้วยก็ได้ค่ะ แต่นัดลืมซื้อมานะคะ เลยไม่ได้ใส่ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะทุกคน อืม ขอใส่น้ำตาลทรายอีกนะคะ เพิ่มความหวานไปอีกตำไทยมันก็ต้องมีรสหวานใช่ไหมคะ ตำไทยแบบลูกครึ่งอะค่ะใส่ปลาร้าด้วย บางคนตำไทยไม่ใส่ปลาร้า แต่ในสูตรของนัทนัทจะตำไทยแบบลูกครึ่งค่ะ ใส่ปลาร้าด้วยนะคะ อืม ได้นะคะเสร็จแล้วก็ นัทก็จะใส่ ปูม้าลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เขาเข้ากับปูม้าก่อนนะคะทุกคนแล้วค่อยใส่เส้นนะคะ แล้วค่อยใส่ หัวผักนะคะหัวผักสวีทที่นัทสับรอไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวคลุกปูม้าก่อนนะคะ เสร็จแล้วใส่ หัวผักที่สับไว้นะคะหัวผักสวีทลงไปค่ะ เราจะใช้แบบตำก็ได้นะคะทุกคนแต่ทีนี้อันนี้เป็นสูตรเกรงใจเพื่อนบ้านนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็ คลุกเคล้า ค่ะคลุกเคล้าเสร็จเดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟนะคะ ค่ะตักเสิร์ฟใส่จานพร้อมรับประทานค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ น่าทานไหมคะแซ่บมากเลยนะคะบอกเลยสูตรนี้อร่อยค่ะแล้วก็ทานควบคู่กับเส้นเล็กนะคะเส้นเล็กหรือว่าลวกเส้นขนมจีนก็ได้นะคะก็อร่อยเข้ากันนะคะ ก็ลองไปทำทานดูนะคะ
สวัสดีค่ะ คำนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ มื้อนี้นัดได้เมนู ส้มตำไทยลูกครึ่งหัวผัก Swede คลุกปูม้าจ้ะในสูตรสไตล์ของนัดละค่ะ ก่อนนัดเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะสูตรนัดเฮ็ดให้เบิ่งอยู่จ้ะบ่ผิดบ่ถือ <laughs> เมนูนี้เป็นเมนูฉลองค่ะสอบผ่านเนาะค่ะสอบเอ่อสอบผ่าน Life in ยู เค Test นะคะก็เป็นเมนูฉลองค่ะ ปูม้าซื้อมาตั้งแต่ตอนนั้นละค่ะมันเหลือค่ะก็เลยเฮ็ดนะคะ ก็เลยถือเป็นถือโอกาสเฮ็ดแบบฉลอง ความสำเร็จจักหน่อยค่ะ <laughs> มาจากแซ่บๆนำกันแล้วก็มีเส้นข้าวปุ้นนำค่ะ มาเด้อจ้ะมาแซ่บๆกันกันนัด ขออนุญาตใช้มือเลยจ้ะ แซ่บๆด้วยกันนะคะบุญนะ ตำไทยแต่ว่าไทยผสมจ้ะผสมลาว ใส่น้ำปลาร้านำ อืม แซ่บแซ่บ ลองเห็นมันเลยจ้ะ แซ่บไปเลย ออกเปรี้ยว น้ำปลาร้าใส่ ปุ่ม เมนูฉลองความสำเร็จมาจ้ะ อืม หวาน แซ่บ ปูม้าสด มันละหวานจุดๆอยู่จ้ะบวกกับน้ำอันนี้น้ำส้มตำ สุดยอด เข้ากันดีค่ะ ปูเนื้อลาย โอ้ยแซ่บ บ่ผิดหวังเลยสูตรนี้ แซ่บจะแซ่บ อืม ขาปู เนื้อปู เนื้อปูหวานนะจ๊ะในขาปูกับเนื้อลายจ้ะ ว้าเนื้อเขา เอ้ย อยากให้พี่น้องได้กินรสชาติแบบนี้แล้วจ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะแซ่บ ใครๆก็ทำได้จ้ะ อืม อืมข้าวปุ้นลวกหลายจ้ะเนี่ยข้าวปุ้น <laughs> พูดนะ เยอะเลย โอ้ย บักนาว สับ ว้าพูดนะ เนื้อปูราดไปฉ่ำๆจ้ะพี่น้อง น้ำปูราดไปฉ่ำๆ โอ้ย อืม อืม ฟิน สับ ราดไปก่อนนะ สุดยอดเลย อืม อืม หัวผักกรอบค่ะ ช้ำๆ โอ้ อืม เปิดบางส่วนเขาขาเขา ขาไว้แท้ที่หลัง จ้า Natta ก็อิ่มแล้วค่ะแซ่บหลายค่ะลองมาเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ Natta แหน่เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดเมนูแซ่บๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนาะค่ะอ่า Natta อยากจะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับเพื่อนๆที่บ่กดข้ามโฆษณาให้ Natta เด้อจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ